ปลูกแล้วมันไม่พอที่จะมาแปรรูปเพื่อจะขาย มันมี demand อยู่
ผลิตภัณฑ์เคลของเราครับ ชื่อว่า Kale Powder เป็นผักผงที่มีคุณภาพที่สุด จะพูดยังไงดีมันดีที่สุดในแม่ฮ่องสอนตอนนี้ครับ
แล้วปรากฏว่าเราได้ผักเคลใบเท่านี้ใหญ่เท่าแขน
นาย Tanan keawdid ครับชื่อเล่นชื่อหยองครับ เป็น Young Smart Farmer จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ พี่ภูริเขาให้โอกาสเรามาดูแลเรื่องการปลูกผักออร์แกนิก สวนดอกไม้ออร์แกนิกทั้งหมดเลยในภูริปายนะครับ ก็ตั้งแต่เกิดปัญหาโควิดมานะครับ พี่ภูริก็เลยมองว่ามันควรที่จะมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งเพื่อจะส่งเสริมให้ชาวบ้านหรือเกษตรกรเนี่ยมีรายได้ร่วมด้วยท่านภูริก็เลยมองว่าให้เราหันมาลองปลูกพืชชนิดหนึ่งก็คือเคลครับผมเคลก็คือผักชนิดหนึ่งครับที่มีรูปทรงคล้ายคะน้าแล้วเป็นใบหยิกครับ
คือช่วงโควิดใช่ไหมเราก็มองหาว่าเราจะหารายได้เข้าภูริปายวิลล่ายังไงแล้วก็จะดูแลพนักงานเรายังไงเพราะว่ายอดขายจากโรงแรมเนี่ยมันตกเราก็เลยมองว่าเราควรจะปลูกผักอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นผักออร์แกนิกนะแล้วก็มันสร้างรายได้ได้ตอนนั้นก็เลยหาอยู่หลายตัวจนเจอว่า เคลเนี่ยหรือคะน้าใบหยิกเนี่ยมันเป็นราชินีแห่งผัก มันเป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารเนี่ยสูงมากๆนะแล้วปรากฏว่าเราได้ ผักเคลใบเท่านี้ ใหญ่เท่าแขน พี่ขึ้นไปเห็นพี่ก็ตกใจเฮ้ยถ้ามันโตดีอย่างเงี้ยมันโตเร็วอย่างเงี้ยเราปลูกด้วยกรรมวิธีออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้ามันโตอย่างนี้นะก็เลยรู้ว่าอ๋อ ด้วยคุณภาพของดินที่ภูริปายนะครับสภาพอากาศและอีกหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้เคลเนี่ยมันโตดีมาก
ผมว่าระยะการปลูกอ่ะมันอยู่ได้ยาวนานกว่าพวกผักพืชอื่น เช่นผักสลัด ผักสลัดใช้เวลาหนึ่งเดือนครึ่งในการเก็บเกี่ยวและตัดแล้วต้องรอปลูกใหม่ แต่เคลเนี่ยใช้ระยะในการปลูกสองปี คือเราเก็บตั้งแต่เดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเลย ถ้าต้นเหมาะสมหรือใบเหมาะสมครับ เราสามารถแปรรูปได้เลย
เราก็เลยมองหาว่าเราจะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเก็บได้นาน แล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองแล้วก็ส่งขายได้แล้วต่อยอดให้กับเกษตรกรที่อยู่ในปายหรือแม้กระทั่งเจ้าของรีสอร์ทที่อยู่ที่ปายที่กำลังเจ๊ง จากไม่มีนักท่องเที่ยว มีพื้นที่อยู่เอาไปปลูกเรารับซื้อหมด
เราก็เลยมานั่งคุยกันว่าจะหาวิธีไหนที่จะทำให้ผักมันอยู่ได้นานกว่าเดิมพี่ภูริก็เลยมาบอกว่าอย่างนั้นเอานวัตกรรมด้านการแปรรูปเข้ามาช่วยก็เลยเอานวัตกรรมตู้อบลมร้อนที่มีมาตรฐานฟู้ดเกรดเข้ามาเพื่อให้เกิดสารอาหารที่ยังอยู่ครบถ้วนสารอาหารทุกอย่างเนี้ยมันสามารถควบคุมคุณภาพของอาหารแทบจะครบทั้งหมดนะครับจนออกมาเป็นผักเคลผงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์เคลของเราครับชื่อว่า Kale Powder เป็นผักผงที่มีคุณภาพที่สุดจะพูดยังไงดีมันดีที่สุดในแม่ฮ่องสอนตอนนี้ครับมันจะไม่มีใครมีเท่าเราเพราะว่าเรามีเรามีอย.เรามีฮาลาลหมดเลยอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
คือเคลเนี่ยถ้าเสียคุณค่าทางอาหารไปเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยนะครับเพราะว่าเคลเนี่ยเป็นผักที่มีโปรตีนสูงมากมีวิตามิน เค สูงวิตามิน ซี สูงวิตามิน บี เพียบเรียกได้ว่าเป็น superfood ที่มันอยู่ในรูปแบบของผัก ผมอยากสนับสนุนคนที่อยู่ที่ปายนะที่อยู่ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ย ก็คืออยากให้เขาหันมาปลูกเคลกันนะครับมาลองศึกษาดูนะครับแต่วันนี้ผมอยากจะหยิบยื่นเคลให้เขาได้ทดลองทำเหมือนกันแล้วผมก็รับซื้อด้วยนะครับแล้ววิธีการปลูกยังไงเนี่ยผมก็ไปสอนให้ได้เรื่องตัวของเคลเองเนี่ยมันขายตัวมันเองอยู่แล้วทั่วโลกเขารู้จักกันหมดนะครับณวันนี้ผมทำสำเร็จไปแล้วระดับหนึ่งที่ผมทำให้ภูริปายวิลล่าเนี่ยเรามีอีกหนึ่ง unit คือการปลูกผักออร์แกนิกนะครับแล้วก็แปรรูปได้มาตรฐานอย.ฮาลาลกำลังขอออร์แกนิกนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ย เราจะรับซื้อจากเกษตรกรมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองนะครับแล้วก็ส่งออกไปได้ผมถือว่าตรงนี้มันได้ต่อยอดไปแล้วนะครับก็อยากจะทำตรงนี้ให้มันสำเร็จ